สวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องผู้ชาย
จะมาขายอะไร
รถ คูโบต้า S3608 เครื่องมีเกียร์ดีไหมคะ
คันนี้เตรียมจัดส่งลูกค้า อำเภอเมืองจังหวัด อุดรธานีนะครับ น้องจีซอนอยู่ร้านอะไรจ๊ะพูดหน่อย
ว.เจริญยนต์รถบาท
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อละคะลูก
0850876581 11
แค่หนึ่งพอละ อันนี้ขายเท่าไหร่ลูกอันนี้เขาเรียกอะไรคะ โรตารี่
น้อย
ตัวเล็กใครหาอยู่ RX 885B นะครับ
3,000 ล้านหนึ่ง
27,500 ตัวนี้สีเดิมๆสวยๆเลยนะครับกับฐานขุดมันฐานยกล่อง
ข้างหลังก็บอกว่า3,000
ครับ เดี๋ยว ไปดูรถที่ขายได้นะครับ คันนี้ติดจองแล้วนะครับยังไม่ทันรีวิว เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นที่รถขายได้นะครับ คันนี้นะครับที่ยังขายได้ L4508 นะครับ ตัวนี้ตัว DT นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านนะครับ อันนี้รถก็รถไล่สวยๆเลยนะครับ ยังไม่ได้เช็คระบบ ใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับ คันนี้ไม่ทันรีวิวลูกค้าเข้ามา เพิ่งเอามาลงครับลูกค้า จากอำเภอหนองแสงก็มามัดจำไว้แล้วนะครับ M5000 เดี๋ยวดูคันที่ขายได้ คันนี้ยันมา EF3 93T นะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้งาน 245,000 บาทนะครับใบดันกับฐาน 6 นะครับ แล้วก็ คันนี้ก็ยังขายอยู่นะครับ คันนี้ KRT พัดครับ ใบดันกับผาน3มีกระบอก อันนี้กระบอกช่วยยกหลังนะครับช่วยยก สภาพพร้อมใช้งาน 95,000 ครับ UM ไทซันเราก็ยังอยู่นะครับใครอยากจะไปบิ้ว คันนี้ขายตัวรถกับใบดัน 50,000 ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีนะครับ ตัวนี้อยากขึ้นท่วมแล้ว โรตารี่ใครหาอยู่นะครับ2.40 เมตรนะครับ 2 เมตร 40ราคา 39,000 ครับตัวนี้ สำหรับรถใหญ่ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ รถอีแตนพร้อมเครื่อง 68,000 บาทนะครับเดี๋ยววันหลังจะติดให้ดูนะครับพร้อมเครื่อง 68,000 เดี๋ยวไปดูรถไถฝั่งนู้น คันนี้ L3202DT นะครับเป็นคูปต้าเก่านอกแถมเก่าไทยอีกรอบหนึ่ง ตัวรถกับหางชิ้นหนึ่ง 79,000 คันนี้อีเซกิเก่านอก 100% ยังไม่ได้ใช้งานเมืองไทยครับ สีสวยๆเลี่ยมๆเลยนี่ มาพร้อมกับโรตารี่โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้ 79,000 บาท คันนี้ มิซู MTR 300ครับโฟวิน มาพร้อมกับโรตารี่เมตร 60ยางดี4เส้นครับ โรตารี่ก็ดีครับ โฟวินใช้งานได้ เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดีเลย ราคาคันนี้ 89,000 ครับ ขนาดประมาณ30แรงนะเครื่องยนต์3สูบครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0850876581 คันนี้อีเซกิ เป็นรถเกี่ยวอุ้ม แท็กยางดีอยู่นะครับ อันนี้ใคร เอาไปเกี่ยวสำหรับครอบครัว ไม่ได้รับจ้างรุ่นนี้ก็ ดีเลยนะครับ คันนี้ 79,000 นะครับ ช่วงล่างเรา คันนี้ยังอยู่นะครับ L3 L4508DI นะครับ คันนี้หลังคาดี ยางหน้าก็พอใช้งานได้ครับยางหลัง มีปะตรงนี้ครับที่หนึ่ง ท้ายแห้งดีนะครับรั่วซึมไม่มีนะครับคันนี้ สภาพพร้อมใช้งาน 245,000 บาทนะครับ คันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ M 5000ก็ยังอยู่นะครับ รถติดใช้งานได้ รั่วซึมนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ มากับผ่าน5นะครับ อันนี้ 255,000 บาทนะครับ สนใจก็ 0850876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณมากครับ คันข้างหลังนั้นติดจองแล้วนะครับ M60 ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ